พี่อิน
คุณ ผีเด็กมา
โอ้ย ผีเด็กอะไรนะ สติ คนนั่นแหละเข้าไปหลบก่อน ห้ามโผล่หน้าออกมาเด็ดขาด เข้าใจ
เออ
มาแล้วครับเฮ้ย คุณ ไป ไหน โอ้ จู โอ้โห โตขึ้นเยอะเลยพี่อินจะอุ้มไม่ไหวแล้วนะคะ
ข้าวหอมก็ตามพี่อินที่สุดในโลก
พี่อินก็คิดถึงข้าวหอมที่สุดในโลกเหมือนกันค่ะ
ก็ตั้งแต่ว่าฟังมาขาข้าวหอมเลย
ก็พี่อินยุ่งอ่ะก็เลยยังไม่ได้ไปหา แต่วันเนี้ยจะไปหาที่บ้านข้าวหอมเลยนะโอเคไหม
เย้ เย้ ผี
ข้าวหอม พี่เขาเป็นคน ไม่ใช่ผี นี่ แตะได้ ลองดู
พี่อินจับให้ข้าวหอมดูก่อน
ให้พี่อินจับเหรอ อืม <laughs> เห็นไหม แตะได้ ปึ๊ด เห็นไหมข้าวหอมนี่ไง จับได้
เชื่อยังครับ
เจอแล้วเจ้า ปีที่ไหนจะมาหล่อแต่หล่อบากขนาดนี้นะ งั้นนี่ปีอินพาปี
พี่ทัพครับ พี่ชื่อทัพฟ้า
อู้ชื่อพ่อขนาดงั้นนี่ปีทับไปกินข้าวที่บ้านข้าวหอมตัวนะเจ้า
ได้สิ สัญญาเลยไปให้ได้เลยครับ
จะบอกเลยว่ารัก ให้เธอได้ฟังจะกี่พันครั้ง